สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Hua Hin Elite Home กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูที่ดินที่มีขนาดกว้างใหญ่นะคะ ที่นี่นะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะภูเขาล้อมรอบ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่ายางนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ใกล้ที่สถานที่คือ สถานที่แม่กิมไล้นะคะ ห่างเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และยังใกล้กับชายหาดชะอำนะคะ เพียง 26 กิโลเมตร และยังสามารถเดินทางไปตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ เพียง 24 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ พื้นที่ผืนนี้นะคะ ใกล้ถนนเพชรเกษมเพียง 200 เมตรค่ะ และถนนนะคะตอนนี้นะคะ ภายในปีนี้แหละค่ะ ทางอบตนะคะจะมีงบประมาณทำถนนคอนกรีตนะคะ มาถึงพื้นที่ของเราเลย และยังใกล้กับคลองชลประทานด้วยค่ะ ที่ดินแปลงใหญ่แปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับวิวภูเขานะคะ ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาเลยที่ดินแปลงนี้ และลมนะคะพัดโชยทั้งวันแน่เลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตอนนี้เย็นมาก ลมโกกทั้งวันค่ะ ซึ่งพื้นที่ของเรานะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่ดินแปลงใหญ่นะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ และยังสามารถเดินทางเข้าไปในชะอำหัวหิน หรือจะไปในตัวเมืองเพชรนะคะ และอยู่ใกล้ห้างโรบินสัน ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในราคาพิเศษมากๆค่ะ เพียงจากปกตินะคะอยู่ที่ 1.5 ล้านนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามช่องเราไว้นะคะ เราลดให้พิเศษเหลือ 1.25 ล้านบาทค่ะ ราคานี้รวมโอนแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเยี่ยมชมที่ดินของเรานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เรานะคะได้ที่เบอร์ 0815161421 หรือ LINE @Hua Hin Elite Home นะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะกับ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ